สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับผม บรรยากาศยามเช้า อากาศหนาวๆกับฝนตกดินอีกพี่น้อง ฝนตกแต่ตีสี่ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเช้าอยู่ มาอัปเดตลูกงัวครับผม อัปเดตลูกงัวให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่ค่อยนอนกับแม่เด้พี่น้องเบิ่งพุ่น หลักนอนอยู่ในป่าพุ่น ครับผมมื้อนี้บ่หยังหลาย มีแนวสิมาเว้าสู่ฟังครับผมพุ่น แต่ก่อนเพิ่นไปนอนอยู่พู้นไกลบาดาลพุ่น ไกลคะนาบาดาล คะนามันรกครับผม แล้วผมก็ ค่า ค่าถอนมันอยู่ก็เลยบ่มีเวลามาเบิ่งเขา ปล่อยให้เขาอยู่กับแม่ครับผม ที่นี่ เขาไปนอนอยู่คะนาหก ผมมาเบิ่ง ผมมาเบิ่งว่าเอางัวไปไสคือบ่เห็น ย่างหาครับผมย่างหาไปพ้ออยู่พู้นล่ะ ไปเห็นแล้วที่นี่ล่ะ เห็นน้ำตาเขาไหลข้างหนึ่ง ตอนแรกก็บ่คิดว่า สิเป็นงูเห่าเขาเป่าตาพ่นพิษใส่ตาครับผม ก็บ่รู้เนาะครับก็เลยปล่อยไว้ คิดว่า เป็นหยังลูกงัวคือจั่งน้ำตาไหล ก็เลยบ่ได้เอะใจ ก็ปล่อยไว้เป็นมื้อเลยครับผมเพราะว่ามื้อต่อมาก็มาเบิ่งอีก มาเบิ่งน้ำตาก็ยังไหลอยู่ก็เลย มาเปิดเปิดเบิ่งตาเขา ตาเขาเป็นมัวๆครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นงูเห่าเป่าแน่นอนเพราะว่า ตาเขาขุ่นมัวน้ำตาก็ไหลครับผม นี่แหละครับข้างนี้แหละนี่ นี่ครับตาข้างนี้ ที่ผมก็เลยเอา เอาเครือตำลึงครับผม ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ หาง่ายๆก็คือเครือตำลึงครับผม เอาเครือใหญ่ๆจักหน่อยส่ำนิ้วมือเรานี่แหละ เอามาตัดเป็นป่อง ตัดหม่องคอเขาแล้วก็เป่าครับผมเป่าเอาน้ำ ในเครือตำลึงออกมาแล้วก็เอามาป้ายตา ทดลองป้ายตาเบิ่งมื้อแรก ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงครับผมน้ำตาเขาก็เซาไหล แต่ช่วงบ่ายผมก็มาเฮ็ดอีกรอบหนึ่งมาใส่อีกรอบหนึ่ง ทีนี้มาเปิดเบิ่งเขานอนอยู่ก็มาเปิดเบิ่งตาเขา ขึ้นฝ้าแล้วครับผมขึ้นฝ้าขาวๆแล้ว ก็น่าที่เสียเลยครับผม กลายเป็นงวด ตาบอดข้างหนึ่งแน่นอนเลยครับผม เขาบ่ค่อยมักนอนโล่งๆจั่งซี้นะ เขาผูกไว้โล่งๆจั่งซี้ เพราะต้นนี้มันต้นใหญ่ครับผม ต้นใหญ่แล้วก็ล้ม ช่วงบ่ายๆแดดมันร้อนเนาะ ผมก็เลยเอามาผูกไว้นี่ล่ะ แต่ว่าเขามักไปนอนในป่าหกๆ บางทีก็มุดเข้าไปนอนในป่าเขา นอนในป่าเขา มันหกครับผมหน้านี่ เป็นช่วงหน้าหนาวหน้านี่พร้อม ก็อาจสิถูกงูเป่า อาจจะเป็นงูเป่าตาแหละครับผม แต่แม้แต่กี้แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า เขียดอีโม่เหี่ยวใส่ตามัน มันก็เป็นขี้ตา บางคนเพิ่นก็ว่าเป็นพยาธิ อันนี้ผมป้อนนมอยู่ตั้งหลายมื้อเลยพี่น้องนี่ ป้อนนมอยู่สองมื้อครับผม ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มหานมกินเองเป็นแล้ว เริ่มนี่ กัดหัวนมเป็นแล้ว จะเสียอย่างเดียวก็ตาเขานี่ก่อน โอ้ย งูน้อยก็กำลังงามครับผม เดี๋ยวเสียอย่างเดียวตาเขาดี ยังเห็นอยู่ครับผม ผมยังเห็นฝ้ามัวอยู่ แต่ว่าในกล้องนี่ยังบ่เห็นหรอก เป็นขาวๆ เป็นฝ้าขาวๆ เอ้ เขาจะห่วงลูกจักหน่อย ว่าไง ถ้า ถ้ามาเฮาฮู้ตอนแรกอาจจะ ก็น่าสิรักษาได้อยู่เนาะครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องมาใส่อีกครับผม เดี๋ยวต้องดึงมาตัดเป่าน้ำใส่อีก จะบ่ บ่หายหรอกครับผม เพราะว่ามันปล่อยไปโดนโพด รักษาบ่ทัน งัวที่ผมเลี้ยงทุกตัวเลยครับผม แต่คลอดลูกใหม่ๆ ลูกเขาพอย่างได้สิ เขาสิบ่ค่อยอยู่กับแม่ครับผม เขามักไปนอนในป่าหกๆ ทุกตัวเลยครับผม เพราะว่าที่คุณ พวกที่อยู่ในคอกคือกัน ทุกตัวเลย ไอ้งัวที่ผมเลี้ยงมานี่ ส่วนหลายสิหนีไปนอนในป่า ตอนเขาหิวนมเขาจั่งสิย่างออกมากิน ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็กล่าวเท่านี้นะครับผม มาอัปเดตลูกงัวให้เบิ่งซื่อว่า ตัวงูเห่าเป่าตาเสียจั่งใด ถ้ารักษาทันก็น่าสิหายอยู่ ครับผม คลิปนี้ก็กล่าวเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ